ได้นะแต่ว่าเราก็ต้องทำตีนให้ต่ำ ใส่ไม่ได้ ขนานกับพื้น ขนานกับเส้นตรงนี้ก็ได้นะ ต้องอากว้างอีก
นี้ นี้
โอ้ยกว้างเกิน ขาห้ามแบะออกขาตรง หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้ย ต้องลงไปอีกไหม นี่เหรอ เหนื่อย
ลองดู
มันเหมือนกับจะนั่งเก้าอี้อ่ะ
โอ้ยพี่ปวดขา
โอ้
ไม่ใช่ขาดเลย
ลองทำเร็วๆกัน พอ
โอ้ย มันปวดอะไรขนาดนี้เนี่ย
เอาโคตรปวดเลย
ถ้ามีลูกบอลนะมีลูกบอลอย่างเงี้ย เล่นอย่างเงี้ย เหยียบบนลูกบอล
อะไรนะ
กระโดดข้ามลูกบอล
ฮะ
ถ้ามีลูกบอลอะที่มันจะเป็นครึ่งนึงอะ
อ๋อ
เหยียบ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  หนึ่งนาที
ได้เหงื่อนะ
ฮะ
แบบนั้นอะได้เหงื่อ
พักครึ่งวิ หนึ่งนาทีใหม่8 เซตพักครึ่งวิหนึ่งนาทีแล้วก็เล่นอย่างเงี้ยกระโดดข้ามกระโดดกระโดดกระโดด
หนึ่งครึ่งวิครึ่งวิ
แล้วก็มีหนึ่ง สาม
ครึ่งนาทีไหม
หนึ่งนาที เล่นหนึ่งนาทีพักครึ่งวิ
ครึ่งวิ
เอ้ยครึ่งนาที
เออพี่ก็ว่างั้นแหละครึ่งวิครึ่งนาที
หนึ่งนาทีพักครึ่ง ถ้าได้นะ จะเป็น เครื่องที่ ไล่เหงื่อได้เยอะที่สุด เหงื่อเยอะมาก
อืมเออแต่อันนั้นได้เหงื่อ ถ้าได้ก็ดีอะดิ อันนั้นเหรอจันปะ วันนี้เดี๋ยวก็ได้ลุยโอ้เดินไม่ไหว
วันนี้แดนทั้งวันอะ
สิวก็ไม่ลดสักทีอ่ะ
วันนี้จะกินข้าวกับไข่ดีกว่า ไม่อ้วนมากใช่ไหมไข่
ไม่กินไข่ขาวอ่ะอย่ากินไข่แดง
ตายแล้ว กินไข่แดงฟองเนื้อฟองนึง
ไม่เอา เสร็จแล้ว
ใส่ชุดอันนี้เลยใช่ป่ะเอ้ยไม่ใช่ใส่ชุด
ไม่ใส่ชุดอันนี้ก่อน
ใส่ชุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเรามาเปลี่ยนชุดเต้นไง
จะบ้า
อุ๊ยผมฟู มัดไปเลยก่อนก็ได้
ผมหมวยก็เสียนะ
แหม่อย่าพูดเลย
ไม่คือมันเวลาแบบสระเสร็จหวีไม่ได้เลยนะคือเหนียวแบบเหนียวมาก
อ่าใช่ใช่เอ็มก็เป็น
เพราะว่าเคยทำไฮไลท์มา
เอ็มก็เป็นเอ็มทำทุกอย่างเลยผมเอ็มอะ
เออ แบบเหมือนตอนนั้นทำสีแล้วก็ทำไฮไลท์โอ้โหผม ไปหมดเลยอะ
ของเอ็มนี่แบบ ถ้าไม่ไดทำไมก็จะเป็นอย่างเงี้ยปกติคือแบบต้องไดต้องม้วนทุกวันเนี่ย
อืม ต้องเอาตรงที่มันเสียๆค่อยๆเล็มออกค่อยๆเล็มค่อยๆเล็มไม่ต้องตัดทีเดียว
จริงๆ
เออ
ช่วย
เล็มๆออก พอมันโอเคขึ้นก็แบบเวลาสระผมต้องหมักผมไว้ด้วยอะ
อืม ดูดิ
และเราก็จะจบที่คำว่าขี้เกียจอะ
เออ
<laughs> เวลาหมักผมอะ น้ำอย่าแต่งหน้าเลยพี่ชอบหน้าอย่างเงี้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงมันจะดำ
กำ
มันเป็นอย่างนี้แหละไม่งั้น
ชอบหน้าอย่างเงี้ยมันน่ารักดีมันหมวยหมวยอ่ะ
เนาะ
เออ อย่าไปชมอย่าไปชมมันแต่มันคิดว่ามันน่ารัก
ใสๆเดี่ยว
เดี๋ยววันนี้
น้ำน่าเกลียด
<laughs>
น้ำน่าเกลียดมากน้ำ
เดี๋ยววันนี้ทำ ถ้าเบ็ดอย่างเดียวกูก็กลัวไหล ลงไปนิดนึง
อาทิตย์หน้านั่นแหละใกล้ละเราอ่ะ
เยี่ยมอ่ะ
ของเราอ่ะไม่รู้
ชอบใส่จีสติง
พี่ไม่ได้ใส่โอเคปะทำไม <laughs> พี่ไม่ได้ใส่โอเคปะ
ย่าเจอ
มันกางเกงในเว้ย
จีสตริง
จะทิ้งก็แย่ละ หาเรื่องนี่หว่า
ปจดเราไม่รู้มันจะมาตอนไหนไม่เคยมาตรงทุกสักเดือนเลย
ใช่เหรอ
นับไม่เคยนับเลย
อืม
ใช่เหรอ
ใช่ไม่เคยตรงบางทีก็มาต้นเดือนบางทีก็มาปลายเดือนบางทีก็กลางเดือนบางทีก็แบบ
ไปหาหมอไหม
หายไปเดือนหนึ่งอย่างเงี้ย
ไปหาหมอไหมหรือไง
หายไปเดือนนึงเลยเหรออันนั้นไม่น่าดีนะ
ใช่จริงๆจริงๆไม่มันเป็นปกติเลยนะเป็นมาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ
ไปหาหมอเหอะมวย
ก็เลยแบบเออไม่รู้จะนับยังไงอ่ะ มาไม่เคยปกติเลย เป็นกรรมพันธุ์ด้วยแหละ
อืม มันเป็นอะไรที่โทษง่ายสุด ไม่ได้โทษอะคือแบบอะไรที่มันแปลกๆอะ
กรรมพันธุ์
กรรมพันธุ์
เออ
ทำไม ร้อนเหรอฟิว
ไม่ใส่ชุดแดนเหรอ ไม่ใส่ชุดแดนเหรอ
กินข้าวอ่ะ
ไม่ใช่ก็ใส่ถุงเท้าสปอนเซอร์
อ๋อ แล้วเขาจะดีไปทำไม
ไม่รู้นะ
เอาเหอะให้มันเปลี่ยนไป
เอาใจสปอนเซอร์ใหม่หน่อยแล้วกัน
อ๋อ
<laughs> เอาใจสปอนเซอร์ใหม่หน่อย
เออ มันโดนอะไร